แคลเซียมโบรอนและธาตุอาหารรองใช้ช่วงไหนดี ช่วยให้พืชโตไว ผลผลิตเพิ่ม แคลเซียมโบรอนกับธาตุอาหารรองคืออะไร ทำไมต้องใช้ แคลเซียมโบรอนแบ่งเป็นแคลเซียมกับโบรอน แคลเซียมช่วยเสริมสร้างเซลล์พืช ทำให้ลำต้นแข็งแรง ลดปัญหาผลแตกและใบไหม้ โบรอนช่วยในการเคลื่อนย้ายน้ำตาล สร้างผนังเซลล์ ส่งเสริมการติดดอกและผสมเกสร ส่วนธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารรองที่สำคัญได้แก่ แมกนีเซียม ซิงค์ เหล็ก แมงกานีส มีบทบาทช่วยให้พืชดูดซึมธาตุหลัก เช่น ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมได้ดียิ่งขึ้น จำเป็นต่อการสร้างเอนไซม์ สังเคราะห์แสง และกระบวนการเมตาบอลิซึม แคลเซียมโบรอนและธาตุอาหารรองควรใช้ช่วงไหนดีที่สุด ช่วงต้นฤดูปลูกช่วยแตกใบอ่อน แคลเซียมโบรอนช่วยเสริมโครงสร้างเซลล์และกระตุ้นการออกดอก ธาตุอาหารรองช่วยสังเคราะห์แสงและผลิตพลังงานให้กับพืช ช่วงสะสมอาหาร พักการใช้แคลเซียมโบรอนและเสริมธาตุอาหารรอง น้ำตาลทางด่วนเพื่อให้เกสรติดดอกและออกผลดียิ่งขึ้น ช่วงออกดอกติดผล แคลเซียมโบรอนสำคัญมาก ช่วยให้ดอกแข็งแรงและลดการหลุดร่วงของดอก ธาตุอาหารรองช่วยเร่งการเจริญเติบโตของเกสรดอกและช่วยให้ติดผลได้ดียิ่งขึ้น ช่วงพัฒนาผลเก็บเกี่ยวประมาณ 1 เดือนถึง 1 เดือนครึ่งก่อนการเก็บเกี่ยว แคลเซียมโบรอนลดปัญหาผลแตก เปลือกบาง และเพิ่มคุณภาพของผลผลิต ธาตุอาหารรองช่วยให้พืชกักเก็บธาตุอาหารหลังการเก็บเกี่ยวและฟื้นตัว วิธีการใช้และข้อควรระวัง ฉีดพ่นทางใบช่วงเช้าหรือเย็น หลีกเลี่ยงการพ่นในช่วงแดดจัดหรือฝนตก ฉีดให้ถูกช่วงได้ผลดี พืชโตไว ผลผลิตงาม หากใครมีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ช่องทางต่างๆของทางร้านได้เลยนะคะ